สวัสดีครับผมผมแม็กโสพลชัยมีนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ปีนี้อายุหกสิบแปดปีแล้วครับนะฮะ ก็ ปวดหลังอาการเหรอ ปวดมากไปหาหมอไปนวดตรงไหนนวดที่บ้านก็นวดนวดเด็กเล็กมานั่นใครบอกดีก็นวดบางทีต้องเอาหลังไปกดกับไม้อะไรต่างๆนานา ก็ยังไม่หาย โอ้มันปวดแบบทรมานมากเลยครับคือเราเป็นแล้วทีนี้ไปหาหมอหมอก็จะแนะนำให้ผ่าตัดอย่างเดียว ไม่ดีแน่นอนผ่าตัด ทีนี้ก็มาเจอน้ำมันทายะนะฮะก็เลยทดลองดู ทดลองนวดดูนวดนวดนวดนี่แล้วนวดข้างหลังนวดที่มันปวดนะฮะแล้วก็อยู่มาสักระยะหนึ่งก็เอ๊ดีขึ้นอ่ะดีขึ้นอย่างปาฏิหาริย์เลยฮะ นวดเช้าแล้วก็เย็นตอนเย็นเนี่ยเยอะหน่อยก่อนนอนนะก็ทาโปะไปเลยอะไรแบบนี้แล้วนอนหลับสบายนะฮะตื่นขึ้นมาก็โล่ง ทำอยู่บ่อยๆอยู่ประมาณหกเจ็ดวันเออมันโอเคนะครับมันโอเคเลยนะฮะน้ำมันทายะนี่ดีมากๆเลยและผมก็ไม่ต้องไปผ่าตัดแล้วตอนนี้ ขอบอกเอาบุญด้วยนะครับ ทายะนี่ครับเป็นที่น้ำมันที่ดีมากนะครับ หอมทั้งหอมทั้งรักษาแก้ปวดจะปวดจุดไหนก็ได้ครับ ก็ก็ทาได้ก็ อาการจะดีขึ้นทันทีเลยเหมือนผมเนี่ยครับ ดีขึ้นมากๆเลยตอนนี้เรื่องปวดไม่ต้องไปพูดถึงแล้วหายครับ ต้องขอชื่นชมนะครับทายะสุดยอดครับสุดยอดครับ